Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับตามคำเรียกร้องนะครับกับการรีวิวน้ำหอมนะ Prada Luna Rossa Black นะครับ Prada Luna Rossa Black เนี่ยเขาออกวางจำหน่ายครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบแปด นะครับในรูปแบบของ อี ดี พี หรือว่า Eau de Parfum นะก็มีขนาด สอง ขนาดครับก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ Perfumer นะครับคือคุณ Daniela Roche Andrea นะครับก็มีคอนเซปต์เนี่ยเขาบอกได้แรงบันดาลใจมาจากเรืออิตาลีนะซึ่งเป็นเรือใบครับเขาบอกเป็น sailing boat นะในการแข่งขันอะไรนะ สองพัน America Cup อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาเรือใบอะไรสักอย่างนะซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอแรงบันดาลใจนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับขวดนะครับก็จะเป็นลักษณะขวดที่ออกแนวเป็นขวดสีดำๆนะครับดุดันมากมายเลยนะก็สมกับชื่อ Black เลยนะครับเรื่องการดีไซน์ขวดผมว่าดีไซน์ขวดได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะกลิ่นนะครับ top note เป็นเบอร์กามอตนะครับแล้วก็ middle note เนี่ยจะเป็น angelica นะแล้วก็ patchouli นะครับ base note นะครับเป็น amber นะครับคูมารินแล้วก็มัสนะครับกลิ่นเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เนี่ยได้มาเป็นหลอดแบบนี้นะคือแบ่งขายมาแต่ซื้อมาประมาณสองมิลลิลิตรไม่รู้ทำไมให้หลอดมาซะยาวๆเนาะกลิ่นนะครับเปิดออกมานะจะเป็นกลิ่นลักษณะคล้ายๆใบไม้นะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์นิดๆนะตามมาด้วยกลิ่นที่มีลักษณะแห้งๆคล้ายๆหนังกลับนะครับแต่ว่าไม่มีโน้ตหนังกลับเนาะแล้วก็จะมีลักษณะของเอ่อกลิ่นที่อมหวานๆหน่อยๆนะคือมันจะอมหวานๆหน่อยๆนะครับเป็นกลิ่นของคูมารินนะซึ่งตรงนี้เนี่ยคูมารินมันจะให้กลิ่นลักษณะคล้ายๆกับวานิลลากึ่งๆทองคาบีนนิดๆนะเพราะว่าคูมารินมันคือสารให้ความแบบมีกลิ่นหวานนะครับของตัววานิลลากับทองคาบีนซึ่งมันก็จะสามารถสกัดสังเคราะห์ได้เช่นกันนะครับตัวกลิ่นเนี่ยจะเป็นคูมารินแบบเบาๆนะออกแนวแบบคือมันเป็นความหวานเบาๆแต่ว่าไอ้ที่แรงมากๆเลยคือพาโชรี่หรือพิมเสนเนี่ยค่อนข้างมีความแรงนะครับก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวสำหรับพิมเสนนะเย็นออกมาจากผิวเลยทีเดียวแต่ความหวานจะเบาๆนะอืมกลิ่นนะครับผ่านไปสักพักเราจะมีความรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นคล้ายๆกับทองคาบีนผสมวานิลาอ่อนๆนะชัดเจนขึ้นแล้วก็มันจะมีกลิ่นที่เป็น amber ครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับกลิ่นของอัมพันในช่วงที่ผ่านไปสักพักเนี่ยแองเจลิก้ามันจะค่อยๆชัดขึ้นนะแต่มันก็ชัดแป๊บเดียวแหละคือก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นดอกไม้อะไรมากมายนะครับแล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่มันเป็นมัสซึ่งจะออกแนวเป็นมัสเบาๆนะกลิ่นโดยรวมนะครับพอมันแบบ stable แล้วเนี่ยกลิ่นมันจะออกแนวเกือบๆจะไปคล้ายๆกับตัว Allure Homme Sport Eau Extreme นะเพียงแต่ว่าตัวกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นหวานนะครับมันไม่ได้ใช้ทองคาบีนมันเลยแบบมีความรู้สึกว่าตัวกลิ่นไม่ได้มีมิติของความ dark อะนะคือกลิ่นมันจะเป็นหวานแบบไม่ได้ dark เท่ากับ Allure Homme Sport Eau Extreme นะครับแล้วก็จะไม่มีโน้ต ambroxan ซึ่งลักษณะกลิ่นที่มันออกแนวแบบเป็นแอลกอฮอล์แรงๆเหมือน ambroxan ก็จะไม่มีเท่าไหร่นะคือกลิ่นมันจะออกเป็นกลิ่นแนวเย็นๆเหมือน patchouli เหมือนพิมเสนและมีกลิ่นแบบ หวานๆที่ผิวนิดนึงนะครับเวลาโชยๆแบบเนี้ย คือเราให้มันโชยๆมาติดผิวเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามีกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นหวานๆนะ ซัดเข้ามาในจมูกแบบเนี้ยแล้วก็จะมีไอเย็นๆคือจะให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายดู sportman นะครับดูใช้งานง่ายแล้วก็ดูแบบว่าเออเหมาะกับหน้าร้อนนะคือถ้าเกิดว่าไปแข่งเรือใบจริงๆเนี่ยอยู่กลางแดดอะไรจ้าๆเนี่ยอาจจะโอเคนะพูดถึงกลิ่นน่าจะแบบ เออเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะให้ความรู้สึกแบบสดชื่นได้ทีเดียวเลยสำหรับตัวกลิ่นนะครับกลิ่นเนี่ยพอผ่านไปนานสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยความหวานมันจะเริ่มเบาลงไปเรื่อยๆนะแต่ว่าพูดถึงมันก็ยังคงมีทิ้งกลิ่นของความหวานอยู่นะคือกลิ่นที่เป็นวานิลานะครับแต่ว่ากลิ่นที่เป็นกลิ่นที่หนักเลยเนี่ยก็คือกลิ่นของพาโชรี่ซึ่งมันอยู่นานๆนะไม่รู้ทำไมมันนานขนาดนี้คือให้ความรู้สึกเหมือนทำพิมเสนหกลงไปเลยอะแล้วก็จะให้ความรู้สึกเย็นอย่างเงี้ยครับอยู่นานพอสมควรเลยนะครับการกระจายตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงนะนิดๆนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราดมอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆเนี่ย test ไปนะครับในกลิ่นของตัวผมเนี่ยถ้าเกิดว่า test ที่ผิวเนี่ยคืออยู่ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ พอฉีดตรงที่คอตรงอะไรอย่างเงี้ยพบว่าประมาณสองชั่วโมงกลิ่นเริ่มแบบ step แผ่วแล้วอะคือมันจะเริ่มแบบเบาลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็จะให้ความรู้สึกของความแบบหวานนิดๆแล้วก็มีความแบบว่าเออยังไงเดียมันจะมีกลิ่นเย็นๆของพาโชรี่อยู่อะครับ อ่าซึ่งจะค่อนข้างคมกลิ่นพาโชรี่ที่นี่ค่อนข้างคมแล้วก็ทำได้ดีคือทำออกมาได้แบบว่าเป็นกลิ่นที่แบบอืมดมง่ายสบายนะครับไม่ฉุนไม่เหมือนยาดมมากเกินไปนะแล้วก็เอ่อตัวกลิ่นที่เป็น amber นะครับกับกลิ่นที่เป็นลักษณะของเอ่อมัสเนี่ย มันจะเริ่มชัดขึ้นประมาณชั่วโมงที่สองที่สามนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะเจอแบบความเย็นอะไรไปเนอะมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ความเป็น amber ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดที่มันจะอวนจนเวียนหัวนะครับคือมันก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างดมง่ายนะพูดถึงนะบุคลิกของกลิ่นมันก็ดูเป็น sportman นะแต่เป็น sportman แบบ ยังไงดีคือมัน บุคลิกของกลิ่นมันก็ดูเป็น sportman นะครับก็เป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายนะครับเย็นสบายเป็น sportman ดูเป็นผู้ชายลุยๆหน่อยแล้วก็ค่อนข้างมีความทันสมัยนะครับคือกลิ่นมีความทันสมัยมีความแบบดูเป็นวัยรุ่นนะครับดูเป็นเด็กแต่ก็พูดถึงในเรื่องของมิติกลิ่นเนี่ยจะบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์อะไรเฉพาะตัวนะคือมันก็ยังดูธรรมดาธรรมดานะผมว่าคือมันเป็นกลิ่นที่ออกมาแบบธรรมดาคือมันก็สบายใช้งานง่าย นะแล้วก็ธรรมดาคือไม่ได้มีเอกลักษณ์หรือบุคลิกเฉพาะตัวนะพูดถึงและยิ่งช่วงท้ายๆที่มันจะคล้ายๆกับ Allure Homme Sport Eau Extreme ด้วยแล้วเนี่ยมันเลยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับน้ำหอมที่เหมือนโคลนมาจาก Allure Homme Sport Eau Extreme เลยแต่ว่ามันมีความเบากว่าพูดถึงมิติของความหวานมันก็มีมิติที่น้อยกว่าคือมันจะเป็นความหวานแบบ หวานจะหวาน แบบลึกก็ไม่ลึกจะยังไงอะสว่างก็ไม่สว่างอะซึ่งมันก็ต่างกับตัวที่เป็น O Extreme ที่มันจะเป็นลักษณะที่เป็น กลิ่นที่ค่อนข้างมีความหวานแต่มีความลึก deep แล้วก็มีความเซ็กซี่นะ พูดถึงความเซ็กซี่กลิ่นนี้เนี่ยมีความเซ็กซี่แบบปานกลางปานกลางก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักไปในทางที่จะเซ็กซี่มากนะ คือมันก็จะพอไปได้อะครับ คือพอจะดึงดูดได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะตัวนี้ พูดถึงมันก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างให้ความรู้สึกธรรมดาแหละสำหรับความคิดผมนะ อ่ากลิ่นนะครับอยู่ติดผิวได้นานประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง แต่ว่าเออในชั่วโมงที่ ห้า ที่หกเนี่ยมันจะค่อนข้างเบาๆนะครับ คือมันจะเบามาก จนกระทั่งมันอาจจะแทบต้องใช้ความพยายามในการดมนิดนึงนะ แล้วพอ แปด ชั่วโมงนี้มันก็จะเหลือแต่กลิ่นเย็นๆแห้งๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นคล้ายทองคาบีนเนี่ยอยู่บนผิวนิดนึงนะ คือมันจะออกแห้งๆด้วยนะ คือโดยรวมแล้วเป็นน้ำหอมที่ใช้งานได้ง่ายครับ แต่ถ้าเกิดว่ามี Allure Homme Sport Eau Extreme อยู่แล้ว หรือว่ามีตัว Allure Homme Sport อี ดี ที อยู่แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เพราะกลิ่นมันจะก้ำกึ่งกันระหว่างสองตัวนี้อยู่แล้วเนาะ สำหรับ Prada Luna Rossa Black นะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันก็ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำหอมสปอร์ตเลยนะ แล้วไม่รู้จะใช้ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่น่าจะเริ่มแบบทดลองเอามาใช้ได้นะครับ เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยใช้งานง่ายนะ พูดถึงก็ไม่ได้มีโน้ตที่เป็นโน้ตอันตราย อย่างเช่นพวกโน้ตพวกโลหะพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ โน้ตที่เป็นหนังอะไรเงี้ยก็ไม่มี ก็เป็นอะไรที่ใช้งานได้ง่ายเช่นกันนะครับ ราคานะครับตัวนี้เนี่ย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะขายอยู่ที่ สี่พันสามร้อย กว่าบาทนะ แล้วก็ตัว ห้าสิบ มิลลิลิตร เนี่ยจะขายอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทครับ ในราคาเปิดตัวนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะขายอยู่ได้ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น่าจะหาได้นะครับ ประมาณ สองพัน ปลายๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับสำหรับ Prada Luna Rossa Black นะครับสำหรับใครนะครับที่เคยใช้อยู่นะครับ หรือว่ากำลังจะลองใช้นะครับ เคยลองมานะครับ คิดเห็นอย่างไรกับกลิ่นนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปบอกกันหน่อยครับ ว่ารู้สึกอย่างไรเนาะ แล้วถ้าใครเข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และกดแชร์ ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันด้วยนะครับ ใครนะครับที่ชอบอ่านนะครับ ก็สามารถที่จะไปติดตามได้นะครับที่ InScents Blog นะครับ blogspot นะครับ ก็จะเป็นลิงก์นะครับ จะแนบไว้ได้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากพูดคุยกันนะครับ หรือว่าอยากจะเห็นแบบสาระความรู้ที่เป็นลักษณะอินโฟกราฟิกสั้นๆนะครับ สวยๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในการติดตามผ่าน Instagram และ Facebook นะครับ InScentsTH นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ คอยติดตามกันไว้ครับ แล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.